เฮียระบบจับคู่เนี่ย มาดิ
I be that young rapping dude,
เฮ้ย
might just trap with you. Coming with the thunder, baby, might just clap your crew.
ฟอร์เรนหัว มันโดดใส่แล้วนะ
I roll out in the morning light, whip that Harley bike, all black, I'm the party type, and it's on tonight.
แบบทีเผลอ
I just.
หัวไป ดาบแบบเนี้ยยังก็ฟอร์เรนออฟเลนชัวร์มันต้องเจอฮีโร่ตัวนี้ ฮีโร่สมัยปู่ย่าตายายนะครับ สมัยรุ่นแก่รุ่นเก่า แต่เกมเนี้ยผมเลือกผมเลือกพลังแฝงมาผิดว่ะจริงๆ ถ้าไอรีเนี่ยผมจะเล่นเป็นพลังแฝงรวยนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นไง ก็เลยไม่ได้ set rune item ไว้นะครับ ก็ก็ไม่เป็นไรนะ เล่น curse ก็ได้นะครับ อุ้ยฟอร์เรนโลตันด้วยฟอร์เรนพลังแฝงดาบปัก แก้ทางไอริมาวะใหม่ Golden เติมเกม สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden เติมเกม ดอท คอม ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น ปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผง ในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปอง เติมเข้าไวภายใน ห้า นาที และอย่าลืม แอดไลน์ แอด Golden เติมเกม และเพจ Golden เติมเกม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ ลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้ อย่าพลาดกันนะครับ เล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆ แล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆ ต้องแอดมินต้น อย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่เข้ามาดูยังไม่กดไลค์ยังไม่กดติดตาม ยังไม่กดแชร์ช่องผมก็ฝากกดให้ด้วยนะครับ ใครกดขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งร้อยล้านพันล้าน กดปุ๊บขอให้ได้เมียสวย แฟนหล่อ ผัวรวยผัวหล่อนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิง รีบกดได้เลย แต่ส่วนใหญ่ช่องคนดูช่องผมก็น่าจะเป็นสาวๆครับ ที่แบบเข้ามาดูเสียงหล่อๆแบบผมไปครับ <coughs> ตอนนี้ผมเสียงผมยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ก็เริ่มเริ่มกลับมาแล้วนะ เว้ย สวยละ พลังแฝงนี้แรงนะครับผมฟลอเรนติโน่ ดูดีดาบปักมันเด้งแล้วอะกูสวย มันเลเวลสองโอ้โหยเนี่ยครับ จริงๆไอริมันก็ไม่ได้เชิงแก้ทางฟอร์เรนนะ แค่ เอ่อ เอาไปเน้นแบบเน้นหลบ skill อะเพราะว่า mobility มันสูงนะครับไอริเพราะว่าฟอร์เรนเนี่ยมันจะค่อนข้างแพ้ไอตัวพวกนี้อยู่แล้วนะครับ มาดิ แล้วเมื่อกี้ผมลาดปูมันได้ด้วยไง มันน่าจะแค้นผมจัดอะผมจะเน้นเป็นเอ่อรองเท้าลด cooldown ก่อนนะครับ แล้วก็เล่นเป็นพลัง เอ้ย เล่นเป็นดาบฟ้านะครับ ค่อนข้างสำคัญนะ มีลด cooldown มีพลังโจมตีนะครับ แต่แรกๆเนี่ย ถ้าฟอร์เรนเข้าถึงตัวไอริยังก็สู้ฟอร์เรนไม่ได้เว้ย อันนี้จากใจเลย ฟอร์เรนพลังแฝงดาบปักนะครับ ถ้ามันลำผมได้ทุกดอกปาดอกเข้าหัวทุกเม็ด ยังไงผมก็ตาย แต่แน่นอนครับ เราไม่ได้เอาไอริมาเพื่อจะสู้ฟอร์เรนต้นเกมอยู่แล้วไง รอของ late game เน้นลุมนะครับ เจอฟอร์เรนเนี่ยก็ต้องเน้นลุม เกมนี้ทีมผมมันเป็นไอ้บอนนี่ roam ไง มันได้ด้วยเหรอวะ ช่วงนี้เจอแต่พวกโยนๆนะ solo rank อะชนะมาหนึ่งเกม เกมที่แสนยากลำบากกว่ากูจะได้แต่ละหนึ่งดาว solo rank ไอ้เหี้ย กดอีกเกมหนึ่งแม่งเจอทีมโยน
ไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ
โคตรเหี้ยระบบจับคู่เนี่ย มาดิ เฮ้ย เฮ้ย บอลเลนหัวแตก มัน stun อะไรขนาดนั้นวะ เฮียตัวเดียว stun สามสี่รอบ เค wave นี้เสร็จก็ค่อย warp กลับก็ได้นะครับ ไอริเล่นยังไงก็ได้ให้รวย
หมอกเบื้องหน้าข้า ไม่มีใครสามารถฝ่าฟันกระแสความโกลาหลเพียงลำพังได้
แต่ผมไม่ค่อยได้เจอนะไอริช่วงเนี้ย นานๆจะเจอทีหนึ่งนะครับเวลาเล่นฟอร์เรนนะเฮ้ย แอบทำไมจ๊ะเปิดก่อนได้ปูดหรือเปล่าเฮ้ย โอ้ไม่มีพวกว่ะ วิ่งดิครับรออะไรอะ
ดาวกระจายปีศาจ
ดาวกระจายปีศาจ เฮ้ยแต่ผมมันมันก็เล่นได้นะไอริก็ถึงว่าเป็นตัวหนึ่งที่ที่เล่นสนุกนะครับแต่ว่ามันอาจจะ late นิดนึง damage ก็ไม่ได้แรงเวอร์ขนาดนั้นนะครับ true damage โอ้ฟอร์เรนมันลำ <laughs> เจอเจอ damage เวทสองตัวต้นเกมฟอร์เรนมันก็ไม่ไหวอยู่ดีว่ะยิ่งเป็นตัว burst แบบวีล่าด้วยไงถ้าโดน skill หนึ่ง skill สอง ulti
แห่งนินจา
เลือดฟอร์เรนน่าจะเหลือประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเมื่อกี้อีบอนนี่มันไปโยน skill ใส่ฟอร์เรนด้วย ไม่ได้ฟื้นนะฟอร์เรนกู แต่ผมไอไอดีเนี้ย เอ่อ rune ผมอาจจะไม่ค่อยครบนะครับเพราะว่า ผมน่าผมเลือกเป็นเซต จ่อร้อยจริงๆอ่ะไอเลียจ่อร้อยมันไม่ค่อยคุ้มนะเล่นเป็น เอ่อ ซอสอะครับพลังโจมตีอ่ะจะคุ้มกว่าออนสล็อตนะครับว่าไอไอริเนี่ยตัวมัน true damage อยู่แล้วไงก็เลยไม่ต้องเอาเป็นเจาะเกาะก็ได้นะครับ แต่ว่าดีนี้ rune ผมไม่ไม่ครบจริงแล้วพอเลยมันลำกูละ มาดิ อุ้ยแต่มันแรงอยู่นะเว้ย ปาดทีห้าร้อยอ่ะดูดิ อุ้ย สวยแล้วมันแปะโดนกู ถ้าผมตันมันได้เมื่อกี้ถ้าขัด ulti ได้จะสวยมากนะครับ ฟอร์เรนมันเป็นนะ เนี่ยครับเราก็พยายามแบบ หลบหลบ skill เขาอะ เน้นเชิงนะครับอย่าไปสู้ตรงๆแบบเน้นแบบเข้าเข้าออกนะครับทำให้ฟอร์เรนปวดหัว เวลาผมเล่นฟอร์เรนผมเจอไอตัวพิวๆแบบนี้ผมก็น่ารำคาญเหมือนกันอะ เนี่ยจริงๆถ้าผมเล่นฟอร์เรนผมโดดใส่แล้วนะนี่ไงว่าแล้ว มาเด ตามแผนตามแผนนะครับ เหมือนฟอร์เรนเขารู้นะว่าผมคิดอะไรอยู่อะเมื่อกี้ผมก็เป็น main ฟอร์เรนนะผมก็รู้ว่าเออถ้าเป็นจังหวะแบบนี้มึงล่อกูแบบนี้กูเข้าแน่อะไรเออ อุ้ยเฮียกูเกือบซวยแล้ว <laughs> ดีนะเจ๊ ฆ่ากูเถอะไอ้สัตว์ ผมโดนทีเดียวตายเลยเหรอวะจริงๆอ่ะเมื่อกี้ถ้าผม ulti ปุ๊บกดดาบฟ้าสไลด์ตีสักทีสองทีผมน่าจะฆ่ามันได้นะมันเข้ามาแบบทีเผลอไงเมื่อกี้ผมยังตกใจ ulti อิลูเมียอยู่เลยไอ้เหี้ยคีร่าแม่งวิ่งมาไงวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจม
มันเจอผมแน่
ฝากดูแลป้อมด้วย
ว่า ulti ไอรีมัน cooldown นานเกินไปหรือเปล่าเจมแต่ว่าต้นเกมให้ให้สักยี่สิบยี่สิบวิอ่ะ ผมว่ามันน่าจะไม่ดูมันน่าจะไม่ดูน่าเกลียดเกินไปนะครับ
ของเราถูกโจมตี
ฝากด้วยครับจี เอ็ม ถือว่าผมขอ คุณจะได้กลับมาเล่นไอรีเยอะขึ้นนะครับ
เร็วนะ
อุ้ยฟอร์ลินจะตุยแล้วว่า เฮ้ย
เงามืด
มาดิ
ดังสายลม
โห เฮ้ย
รับไปซะ
มันมี skill หลบเมื่อกี้
ดูแลป้อมด้วย
ไม่งั้นมันโดนผมแล้ว
ดาวกระจายปีศาจ
เมื่อกี้ผมลังเลไปหน่อยนะครับ
ถูกโจมตี
งั้นอาจจะได้ฆ่าฟอร์เรนไปละ ไม่เป็นไรครับเราจะไม่เอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงนะครับถ้าแลกก็ไม่คุ้มนะเรามาเอาป้อมดีกว่านะครับหาตังค์ดีกว่า อย่าไปห่วงคิวเยอะนะครับถ้าจังหวะไหนที่เราคิดว่ามันฝืนไปเราก็ถอยก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องรีบเฮ้ย โหเฮียสะดุ้งเลยวะ สะดุ้งเฮือก เกมอยู่ที่เจ็ดนาทีนะครับผมตอนนี้สกอร์รวมที่สองต่อหนึ่งนะครับผม ฮะ เฮีย อะไรอีกวะ แล้วเพื่อนมันจะเข้าไปบวกให้ลูเมียมันกด ulti ทำไมวะฮะโอ้โหหรือว่ามันรู้ว่าผม warp อยู่วะ
สัญญา
เฉย กูโดนอีกแล้วว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฟอร์เรนของมันน่าจะเริ่มมาแล้ว
พลังของมันกำลัง
แต่เลือดมันน้อยไง เปิดแบบทีเผลอ
มังกรทะยาน
หัวไป เนี่ย เลือดน้อยแล้วไม่ยอมกลับไง
ถูกโจมตี
คือฟอร์เรนอะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ยังไงมันก็ต้องหาฟาร์มอยู่แล้วนะครับเห็น creep เข้าเนี่ยถ้าเป็นผมมันก็จะฟาร์มเหมือนกันถ้าเราไม่ได้ระวังนะว่าฝั่งตรงข้ามจะดักฆ่าเราหรือเปล่านะครับแบบเวลาเกมเราตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาแบบ
ไม่มีใครสามารถฝ่าฟันกระแสความโกลาหลเพียง
จังหวะฟาร์มถูกป่ะ เนี่ยครับเราก็ต้องพยายามอ่านฝั่งตรงข้ามด้วยว่าว่าเขาจะทำอะไรนะครับ ตอนนี้เขาก็โดนผมตบไปสามตัวแล้วตอนเนี้ย
ดาวกระจายปีศาจ
อืมสวยพี่สวยร้านไม่ทัน โอเคผมได้อูมิอาร์มแล้ว มันยังแรงอยู่เปล่าวะอูมิอาร์มเนี่ยถ้าเล่นไอรีเนี่ย แต่ถ้าถ้าตีป้อมอ่ะถ้าเป็น true damage อ่ะตีน่าจะไม่เกินพัน
วันหนึ่งหมอกเบื้องหน้าข้า
อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับไอรีอ่ะ สวย อุ้ยมันเล่นด้วยกันได้ไงวะไอ้เหี้ย combo คู่หูดูโอเว้ย
ดาวกระจายปีศาจ
เนี่ยครับเน้นหลบเน้นหลบ skill
ไอริ
ฟอร์เรนน่าจะหัวร้อนนะแบบกูจะฆ่ามึงให้ได้อะอะไรประมาณเนี้ย มาดี มาดีไอ้ฟอร์เรนโดนขัด มาดีครับมาดีมาดี มาดี <laughs> ถ้ากูเป็นฟอร์เรนนี่กูหัวร้อนจัดอ่ะกูไม่กลับได้มาดิ บอนนี่มึงรีบมาดิ มาดิเฮ้ย หูสวยแล้วว่ะ เอาเลยเพื่อนกูรอรัดอยู่ ไปเลย แต่คิวมันหมดแล้ว เรียบร้อย โอ้ยฟอร์เรนร้อนแน่เลยว่ะเกมเนี้ย แบบเราเราดึงเชิงไงแบบไม่ให้เขากลับนะครับ
สายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย
ถ้ากูโดน ulti อิลูเมียนี่ฮาเลยนะโอเคอิลูเมียตาย <laughs> วาร์ปกลับบ้านแบบสบายใจ มีครั้งหนึ่งอย่าให้มีครั้งสอง ครั้งแรกผมโดนแล้วไม่ตายไงครั้งสองกูโดนแล้วตาย
ข้าจะนำพาเกาะแห่งสายหมอกไปสู่อนาคตที่สดใส
โอ้ทอนแม่งโดนไปแปดตัวฟอร์เรนโดนไปห้าตัวฝั่งตรงข้ามแม่งโยนเปล่าวะกูเล่นแรงอะไรอยู่เนี่ย มันด่ากันเปล่าวะ
การทำตามวิถีแห่งนินจา
แต่ก็พยายามดันเลนด้วยนะครับ
ไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ
อย่างน้อยอ่ะ
แต่มันคือความ
ดันเลนให้ให้คีบอ่ะมันเดินเลยสักครึ่งแมปไปอ่ะ กำลังดีนะครับ เวลาไฟเผื่อเราพลาดอะไรเงี้ยป้อมจะได้ไม่แตกนะครับ แล้วก็บางทีเผื่อเราไฟแล้วเราฆ่าเขาได้หมดเนี่ยก็จะได้จะได้จบบ้านได้นะครับ ประมาณนั้นเลยเวลาเล่นก็พยายามดันเลนด้วยนะครับ ไม่ใช่เออาจจะบวกจะบวกอย่างเดียวเนี่ยเห็นนะแม่งบวกอย่างเดียวเลยเฮ้ยกูมาแล้วเพื่อน
สามารถฝ่าฟันกระแสความโกลาหลเพียงลำพังได้
เพื่อนบวกกูบวกมาเดี๋ยว โอ้ โห มาดิตีดูดเลือดโอ้โห สองตัวพอไหวสามตัวกูวิ่งแล้ว มันเวอร์ไปเปล่าวะ ไม่ไหวกับคีร่านะตอนเนี้ย คือจริงๆตอนเนี้ยหนึ่งหนึ่งกับฟอร์เรนน่ะผมก็ยังสู้มันไม่ได้นะถ้าถ้ามันแปะโดนรัวๆโอเคได้ดาบแดงมาแล้วนะครับชิ้นต่อไปขึ้นเป็นเกราะสะท้อนเลย
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย
โอ้แต่ฝั่งตรงข้ามเวทสามตัว เอาทอยมาเล่นดีกว่านะครับ อย่างที่บอกครับไม่ไหวกับคีร่านะ ถ้าผมโดนมันเต็มเต็ม skill อะ มันเจ็ดหูแต่ตังผมโคตรนำอะตอนเนี้ย มีดาบแดงเนี่ยไอรีมันก็ เล่นสบายแล้วนะครับ
การทำตามวิถีแห่งนินจา
อุ้ย ดูดูดู
ความรับผิดชอบ
เจอท่าเซียนท่าเซียนไม่ได้เรียนมาก่อน ยูโนอิคาริ เป้ง double kill เป้ง triple kill ขอขอ mega kill กูขอเพื่อนกูขอ กูขอเพื่อนโอ้โห quad kill มาดิครับ เมื่อกี้ฟอร์เรนมันเจอท่าเซียนผมไง skill หนึ่ง flicker ไอรีก็เท่ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย สุดยอด ซี ซี แต่ทีมผม ซี ซี แม่งเยอะจริง ซี ซี ทีมผมเนี่ยมันยังไม่สู้อิลูเมียเลยนะเว้ยตัวเดียวอะ จี จี ครับผมฟอร์เรนมีร้อนอะเกมเนี้ย ดาวไหลเป็นน้ำตกอะอืม โหแล้วผมไม่ได้ เอ็ม วี พี ได้ไงวะเนี่ยสิบแปดจุดแปดอู้ เอ็ม วี พี ร่วมนะครับผม ตังผมเยอะกว่าด้วยไงแต่ damage น้อยกว่าเขานะครับ ดูดิแต้มแม่งบวกมาสองร้อยกว่าแทบไม่ได้เล่นนะไอรีอ่ะ ก็ถือว่า ผมเล่นให้ดูแล้วกันนะครับเวลายืนชนฟอร์เรนอะไรเงี้ยครับ ก็ก็สู้ได้นะครับแต่ว่า พยายามหลบ skill หนึ่งเขาให้ได้มันก็อยู่ที่ skill play ของฟอร์เรนด้วยนะครับถ้าเขาถ้าเขาเล่นนิ่งๆเนี่ยปาดอกโดนผมทุกดอก ulti โดนอะไรอย่างเงี้ยถ้าผมลำคือถ้าเขาลำได้ทุกดอกยังไงผมก็ตายนะครับแต่ว่าก็อยู่ที่เชิงของแต่ละคนนั่นแหละครับ เออ ตัดเลือดสองชิ้นอะเอาผมไม่ลง ประมาณนี้ละกันนะครับหวังว่าเพื่อนจะดูแล้วได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็ดูว่าเป็นแนวทางได้นะครับแต่ว่าไอรีต้องเล่นใจเย็นนะรอของ นะครับประมาณนี้เลยถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กับผมด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีคำหยาบมากจนเกินไปก็กราบขออภัยเพื่อนทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าใครอยากให้ผมทำตัวอะไรหรือให้ผมอยากทำอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน